มีภาษิตพื้นเมืองอเมริกันที่กล่าวว่า ผู้ที่บอกเล่าเรื่องราวคือผู้ที่ครองโลก เรื่องราวทั้งหลายล้วนมีศักยภาพอันทรงพลังได้อย่างเหลือเชื่อ ทั้งความสามารถในการปรับวิธีการที่เรามีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน และเปลี่ยนอคติที่มีต่อกันได้ ดังนั้น ศักยภาพของเรื่องราวในการโน้มน้าวใจจึงเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ในเชิงจิตวิทยามีอยู่ 2-3 ประเด็นที่เรื่องราวส่งผลต่อเรา กล่าวคือ เราจะเกิดการรับรู้ได้ว่าเราดำดิ่งอย่างเต็มตัวในโลกที่เรากำลังอ่านอยู่ เราแทบจะรู้สึกราวกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละครเหล่านั้นกำลังเกิดขึ้นกับตัวเราเอง การอ่านไม่ใช่การพักผ่อนหย่อนใจ แต่เป็นการที่เรากำลังสร้างโลกต่างๆขึ้น เป็นโลกที่เรากำลังสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ในนั้น และเมืองเหล่านั้นก็ได้รับการเติมเต็มด้วยประชากรที่เรากำลังสร้างขึ้น ดังนั้น แม้ว่าโทรทัศน์ ภาพยนตร์ การละคร ล้วนมีพื้นที่ของตัวเองในโลกแห่งการเล่าเรื่องราว แต่กระนั้น ณ ห้วงเวลาที่ได้เชื่อมต่อกับหนังสือ ในขณะที่เราได้อ่านเรื่องราว และได้ไขความลับต่างๆของเรื่องราวนั้น ไม่มีอะไรมาเทียบได้เลย งานวิจัยนี้เกี่ยวกับความหมายของคำแต่ละคำ เช่น ถ้าเราอ่านคำว่ากระโดด เราจะใช้งานสมองส่วนเดียวกับที่เราใช้ในตอนที่เราทำท่ากระโดดจริงๆ สิ่งที่น่าสนใจในกรณีนี้ก็คือ ถ้าเราอ่านเรื่องตอนที่มีใครสักคนกำลังกระโดดอยู่ ทำไมเราถึงใช้งานสมองส่วนที่สัมพันธ์กับการกระโดดด้วย ฝ่ายที่สนับสนุนทฤษฎีนี้อาจกล่าวว่า การดำดิ่งเข้าไปในเรื่องราวนั้น มีฐานมาจากการทำงานของระบบประสาท ซึ่งทำหน้าที่เรียนรู้แบบลอกเลียนแบบ มีการศึกษาพบว่า เมื่อเราเชื่อมโยงกับคนที่ไม่ได้มีตัวตนจริงๆ แต่เป็นตัวละครในเรื่องที่แต่งขึ้น จะเป็นเสมือนการสร้างสังคมทดแทนรูปแบบหนึ่งให้แก่เรา แทบจะเหมือนกับว่า เขาเหล่านั้นเป็นคนจริงๆ ทั้งที่ไม่ใช่ และบางครั้งนักจิตวิทยาก็เรียกว่าการสร้างความสัมพันธ์แบบกึ่งมีส่วนร่วมทางสังคม สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นคือ ความสัมพันธ์ลักษณะนี้ทำให้เราอ้างว้างน้อยลง และยังส่งเสริมความภูมิใจในตนเอง และทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นอีกด้วย เรารู้กันอยู่ว่าการสร้างมิตรภาพกับผู้อื่นในช่วงที่เรามีคู่รักอยู่นั้น นับเป็นผลพวงในเชิงบวกที่ได้จากสัมพันธภาพนั้น แต่สิ่งที่น่าสนใจที่แท้จริงคือ คู่รักที่ว่านั้นไม่จำเป็นต้องมีตัวตนจริงๆก็ได้ หากเรากำลังพยายามเปลี่ยนความคิดเห็นของผู้คนในประเด็นซึ่งเป็นที่ถกเถียง เช่น การสมรสกับเพศเดียวกัน หรือการอพยพย้ายถิ่นฐาน เราจะพบได้ว่าเรื่องเล่ามีผลอย่างมากในการสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ทัศนคติต่อกลุ่มคนที่ถูกสังคมตีตราอาจได้รับการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจากการอ่านเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ แต่ก็เฉพาะกับผู้อ่านที่เห็นว่าตัวเองเป็นเหมือนกับแฮร์รี่ เด็กๆรักเรื่องราวกันทั้งนั้น โดยมักจะมีเรื่องมาเล่าอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือเรื่องที่เกิดขึ้นในสนามเด็กเล่น และเรื่องเล่าก็เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการทำความเข้าใจโลกรอบตัวเด็ก และเข้าใจตัวเด็กเองด้วย